ครับสวัสดีครับนะครับสำหรับเหตุผลหลักที่ทางทางทาง Canon เราอะนะครับตัดสินใจที่เขาเข้าร่วมงาน Pack Print นะครับ International ในปีนี้นะครับ อย่างที่ทราบอะครับว่าตัว Pack Print International เนี่ยเป็นอีเวนต์ขนาดใหญ่นะครับในภาคพื้นอาเซียนนะครับเรียกว่าเป็นระดับต้นๆเลย ซึ่งในในงานเนี่ยก็จะรวบรวมผู้เล่นหลายแบรนด์มากนะครับที่เข้ามาร่วมงาน ซึ่ง Canon ก็มองว่าอันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะเข้ามาร่วมงานในส่วนนี้ เพื่อทำการนำเสนอในตัวผลิตภัณฑ์ รวมถึงซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพของทาง Canon ให้กับทางผู้เข้าชมงานได้รับทราบนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามตอกย้ำความเป็นอันดับหนึ่งนะครับในวงการพิมพ์ในส่วนของงานพิมพ์งานนี้นะครับทาง Canon เองเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสี่โซนหลักนะครับ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็ แบ่งกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างกลุ่มที่หนึ่งเลยนะครับ เรานำเสนอเรื่องของเครื่อง นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเราก็คือตัวดิจิตอลนะครับ Production Inkjet นะฮะเครื่องที่มีความเร็วสูง ซึ่งในกลุ่มของ Inkjet ของ Canon เนี่ยเราเรียกได้เลยว่าเราเป็น เป็น global leader อยู่ในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง มีทั้งแบบป้อนม้วนแล้วก็ป้อนแผ่นนะครับ ซึ่งวันนี้น่าเสียดายเนื่องจากพื้นที่จำกัดเราไม่สามารถจะติดตั้งตัวเครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่เราได้ที่เป็น High Speed Inkjet นะครับนะฮะขออนุญาตแนะนำตัวอะไรเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Vario Print ไอ เอ็กซ์ Series ซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์ระบบป้อนแผ่นความเร็วสูงนะครับ ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพงานพิมพ์สีที่สวย บวกกับต้นทุนนะครับ รวมถึงนวัตกรรมงานพิมพ์ที่จะสอดคล้องความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน ส่วนด้านนี้นะครับก็คือในส่วนของเครื่องพิมพ์ Digital Production Toner ซึ่งก็จะ มีความหลากหลายทั้งงานพิมพ์สีและขาวดำซึ่งออกแบบมาจากเครื่อง Production สิ่งหนึ่งที่ทาง Canon แตกต่างกับเครื่องอื่นก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน และคุณภาพสีที่สวยงามนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเองเนี่ยมีความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน้าต่อนาที รวมถึงรองรับกระดาษได้สูงสุดถึง ห้าร้อย แกรม เครื่องพิมพ์ Canon ทุกเครื่องนะครับก็จะถูก control หรือควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะฮะให้ความแม่นยำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของไฟล์การพิมพ์ หรือการทำให้ค่าของสีก็เรื่องของ Prisma Sync Controller ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง Canon โดยตรง อันนี้คือในส่วนของเครื่องพิมพ์งานนะครับ กลุ่มเครื่องพิมพ์ขาวดำนะครับ ซึ่งมีความ สวยงามเรื่องของงานพิมพ์นะครับ รวมถึงความทนทานของการใช้งาน นะครับ ส่วนนี้ก็คือในเครื่องพิมพ์ Production ที่มีความแข็งแรงสูงมาก แล้วก็อายุการใช้งานยาวนาน คุณภาพงานที่เปรียบเทียบแล้วเนี่ย ตรงกับไฟล์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวเครื่อง digital toner ตัวนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ผลิตจากโรงงานจากทางยุโรปโดยตรงนะครับนะครับภายใต้แบรนด์โอเซ่เดิมนะครับ สำหรับงานพิมพ์ผลิตภัณฑ์นะครับ ผ่านเครื่องพิมพ์ Canon นะครับ ประกอบด้วยงานพิมพ์คุณภาพงานสีที่สวยงามนะครับ ความหลากหลายของงานพิมพ์นะครับ วัสดุสิ่งพิมพ์ที่หลากหลาย รวมถึงนะครับนวัตกรรมหรือว่าเขาเรียกว่า นโยบายในการพิมพ์ เราสามารถจะ create งานได้หลากหลายเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือการพิมพ์ปกตินะครับ ด้วยซอฟต์แวร์ตัว Prisma ในการช่วยควบคุมให้นะครับ ภายใต้คอนเซปต์ของตัว Prisma Software นะครับ เราอยู่ภายใต้ในการทำงานของเป็น Central Operator นะครับ รวมถึงตัวเรื่องของการใช้งานง่าย แล้วก็รวมถึงตัวเรื่องของการให้ความประสิทธิภาพการทำงานสูงคือ High Productivity นะครับ ตัว Prisma จะทำการควบคุมเรื่องของการจัดการเรื่องงานสีนะครับ การจัดการงานไฟล์ให้มีคุณภาพงานที่สูงขึ้น นะครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็คือกลุ่มเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับสำหรับงาน โปสเตอร์ภาพรูปภาพที่มีคุณภาพสูงนะครับ ในในนามของเราคือเราเป็น large format โปสเตอร์นะครับ ก็คือใช้ชื่อโมเดล Image Prograph ซึ่งอันนี้เรามี จำนวนสีสูงสุดถึง สิบสอง สีนะครับ ซึ่งหมึกของ Canon เองเนี่ยเป็นหมึกกันกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพงานพิมพ์ทาง Canon เองก็จะมีหลากหลายรุ่นเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของทาง Canon ที่มีความภาคภูมิใจมาก ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของทาง Canon นะครับ กลุ่มนี้เราเรียกว่า Large Format Graphic นะครับ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องพิมพ์หน้ากว้างขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ซึ่งเครื่องพิมพ์ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถพิมพ์ได้นะครับห้าทั้งหมด ห้า สีก็คือ ซี เอ็ม วาย เค แล้วก็บวกไว้นะครับ ซึ่งสามารถพิมพ์ได้หลากหลายวัสดุสิ่งพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็น Sign Display นะครับในส่วนแอปพลิเคชัน หรือในส่วนของที่เป็นฉลากที่เป็นฉลากพรีเมียมนะครับหรือป้ายต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ลักษณะตัวอย่างงานที่เราพิมพ์ได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นบน พื้นผิวนะครับ แบบนี้นะครับ หรือ ส่วนที่เป็นสีขาวนะครับที่โชว์ถึง นะครับ หรือว่า บนเนื้อผ้านะครับ เราก็พิมพ์ได้นะครับ รวมถึงบนสลากที่เราเป็นพรีเมียมที่เป็นพวก label สติกเกอร์ นะครับนี่ครับ ก็คือนี่ลักษณะสลากที่พิมพ์จากเครื่องเรา ตัวนี้เราเรียกว่า ยู วี Gel Technology ยู วี Gel เนี่ยมันเป็นหมึกที่ให้ความสดใสนะครับ ให้ความทนทานนะครับ ยึดติดแน่นนะครับสำคัญที่สุดคือในเวลาการใช้งานเนี่ยลักษณะปริมาณการใช้หมึกต่อหนึ่งตารางเมตรเนี่ยน้อยกว่าหมึกพิมพ์ทั่วไปนะครับ ด้วย เทคนิคและด้วยคุณสมบัติเฉพาะของตัว ยู วี Gel นะครับจะช่วยให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการพิมพ์งานต่อตารางเมตรได้ค่อนข้างมากครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับทางแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่แวะเยี่ยมชมบูธในงาน Pack Print ในครั้งนี้นะครับรวมถึงพนักงานทุกคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับเพื่อให้จัดงานนี้ได้อย่างสมบูรณ์และรับคำตอบรับที่ดีมากนะครับสำคัญที่สุดคือ Canon เองเนี่ยเราสามารถจะตอกย้ำในส่วนที่เรื่องของ ตัว Canon นะครับก็คือเป็น global brand แล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับลูกค้าชาวไทยมาโดยตลอดนะครับซึ่งสิ่งที่เรายืนยันได้เลยว่านอกจากคุณภาพสินค้าที่ดีแล้วเนี่ยเรายังมีบริการหลังการขายนะครับที่ยอดเยี่ยมดูแลลูกค้า ตลอด อายุของตัวเครื่องนะครับขอบคุณมากครับ